สาธุ สวัสดีแม่ช่วยด้วยนะครับ แม่ช่วย
สวัสดีครับ
สิบนิ้ว น้อยน้อย กราบไหว้นะ หนูขอวันทากราบท่าน ช่วยส่งเสริมโปรดสงสาร
เริ่มสงสารแล้ว
บาดใจซะเหลือเกิน
พระเอกตัวน้อย บ้านบารมี ขอให้ FC
ขอเสียงหน่อย น้องเฟิร์สน้องเฟิร์ส
น้องเฟิร์สร้องได้รางวัลเลยเฮ้ย แจ๋วแจ๋ว8 นิ้วน้อย
10 นิ้ว
เออ
ๆล็อกซะ2 นิ้ว
10 10 10
หนูขอ
เฮ้ย
ไม่ต้องหนูไม่ต้องหนูแล้ว
ไอ้หนูนาพาโชค
รุ่นนี้หนูเหลือน้อยแล้ว
ก็เห็นเขาลองแล้วก็รู้
ขอบคุณนะครับ ไม่ต้องร้องก็ได้เราแก่แล้ว
อยากเป็นสักอย่าง
งั้นเดี๋ยวฉันร้องหน่อย
อ่ะเชิญเชิญ
พี่ปลา
แม่
ว้าว จะยาวไปไหนเนี่ยพี่ปลาถือว่าที่บ้านไงตีไงก็ได้
ยาวเป็นหางว่าวเชียว
เอาแบบเอาสั้นๆพอพี่เอาสั้นๆลิเกเยอะ
เป็ดมึงรีบร้อง
หัวหน้าไอ้มังปูเปี้ยว
มังปูเปียว
รีบร้องก่อนจะโดนสอตอมัน
ผู้หญิงเขาใส่ สร้อยเพชร ผู้ชายใส่สร้อยสแตนเลส ฉันมองดูแล้วมันไม่สวย ผู้หญิงเขามี หน้าอก ผู้ชายมีกะ ใครวะน่ะ
มึงฟังให้ดี
ผู้หญิงเขามี